ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม LLPC คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูแข่งกันนะฮะเป็นการเจอกันระหว่าง T1 เจอกับ Gen G นะเกมนี้เป็นเกมที่ห้าฮะเกมสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง draft กันก่อนนะฮะ T1 เนี่ย top lane เป็นแจ็คนะ jungle เป็นป๊อปปี้ mid lane เป็นอาเซียคู่ล่างเป็นเร็วกับไคสะส่วนฝั่งของ Gen G นะ top lane เป็นเคซันเต้ฮะ jungle เป็นมอลไค mid lane เป็นโยเน่คู่ล่างเป็นอาเฟกับอาริสตานะก็เป็น sup tank เจอ sup tank อะอลิสตานะมันก็จะเคาน์เตอร์เร็วอยู่บ้างนะเร็วเป็นตัวที่ต้อง engage เข้ามาต้องโถมเข้ามาอลิสตาสามารถที่จะมงออกได้หรือว่า knock up แบบทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบ combo แบบช้าได้อะเอออลิสตาค่อนข้างที่จะดีกว่าผมชอบอลิสตามากกว่า แล้วก็อาเฟอาเฟก็ระยะตีไกลกว่าไคซาอยู่แล้ว ใน fight เนี่ยไคซาจะต้องเข้าไปล้วงอาเฟให้ได้ เพราะว่าถ้ายืนตีกัน fight แบบหน้าชนหน้าเนี่ย ผมว่าอาเฟดีกว่า แรงกว่า แล้วก็ระยะไกลกว่าเนาะค่อนข้างที่จะ มีอะไรเยอะกว่า ส่วนตรงนี้ฮะ mid lane นะโดนมอคายแฟดล็อกมาแล้วอาเซีย flash อี คิว เข้าไปในป้อมนะ ตอดเลือดมอคายได้เยอะมากๆแลกแฟดกันไปอืม แต่ว่าอาเซียก็อาจจะ ยืนยากนิดหน่อย เจอโยเน่ด้วยฮะโยเน่เป็นตัวที่ยืนกับอาเซียได้แบบชิวๆอ่ะแม่งดันได้แม่งสู้กับอาเซียได้อ่ะมี skill E เข้ามาได้ เออเป็น matchup ที่เจอได้บ่อยคู่นี้เนี่ย ต้องเล่นให้ชินเลยถ้าถ้าใครจะแข่งอะไรเงี้ย แต่ป๊อปปี้เห็นว่าเมาคายเดิน low นะ ก็เดินเข้ามา invade ป่าฝั่งตรงข้ามฮะแต่ว่าโยเน่ได้ดันเลนก่อนนะ เดินเข้ามาแล้ว ส่วนคู่ล่างก็เดินเข้ามาเหมือนกันนะ จังหวะนี้ T1 ต้องไปรับป๊อปปี้นะ แล้วก็เหมือนจะบีบโยเน่ด้วยหรือเปล่า ว้าว ชนติดกำแพงไปฮะ แล้วเร็วแฟดมา stun สายไปโยเน่กดแฟดแต่ว่าเป็น first blood แรกอะ ก็เป็น first blood แรกนะเมื่อกี้นี้เร็วตัดสินใจแฟดมาแล้วก็กด stun สายพร้อมกับจุด ignite ฮะ free kill มาตอนแรกนะ Gen G นะโยเน่จะเดินไปบีบไปไปมามากลายเป็น T1 เดินมาบีบอะจังหวะนี้เล่นดีแต่น่าเสียดายที่เป็นเร็วที่ได้ kill ไป ว้าว แล้วป๊อปปี้ smite ได้ไปด้วยฮะ เข้ามาปักวอร์ดป่าฝั่งตรงข้ามนะ สว่างวาบแล้วตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่เห็นตัวเมาไคแบบทุกจุดละ ถ้าไม่โผล่ข้างล่างก็ต้องอยู่ข้างบนนะ ส่วน mid lane นะโยเน่เจออาเซียอย่างที่บอก โยเน่นี่คือชิวๆแล้ว โอ้ป๊อปปี้ฮะ เมาไข่นะแก๊งผ้าที่เลนกลางไปฮะพอเสียเลือดปุ๊บโดนป๊อปปี้เข้ามาแกล้งในป่าฮะ ได้ทั้งหมาได้ทั้งกบไปสวยงามมากๆ ส่วน top lane นะแจ็คเจอเคซันเต้ก็เป็น matchup ที่นัวๆกันเออ สู้ๆกันไปยืนๆกันไปจะ solo queue กันเนี่ยผมว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคู่นี้ เคยดูไคซ่าใครเคยดูไคซ่ารูเลอร์ไหมที่เจอ matchup แบบ อาเฟอะใน fight อะมันเข้าไปล้วงอาเฟแบบแป๊บเดียวตายเลยเออถ้าล้วงได้นี่คือแบบแป๊บเดียวอะ แบบ Killer Instinct ไปข้างหลังแล้วก็ burst ส่วนป๊อปปี้ตอนนี้ไม่ฟาร์มป่าตัวเองแล้วนะเดินหาเมาไครัว
Knows immediately. Peanut can't hit.
ๆดีมากเลยนะเออเวลาเราเล่นป่าแล้วเราสามารถที่จะเดินเข้าป่าฝั่งตรงข้ามได้หาข่าวหาอะไรเพื่อนได้เนี่ยคือเพื่อนในเลนเล่นง่ายมาก แล้วยิ่งไปในแข่งด้วยเนาะการสื่อสารนี่คือแบบละเอียดยิบฮะมีเร็วเดินขึ้นมาที่ top lane ด้วยนะจังหวะนี้แต่ว่าเป็นมอคายที่ smite ได้ไปอะ โอเค ก็เป็นอาเซที่เซลโยเน่ได้เจ็บอยู่เหมือนกันโยเน่ต้องตัดใจกลับบ้านนะสามารถกลับได้เพราะว่า wave นี้เป็น wave รถถังเนาะเออกลับไปก็ไม่ได้เสียอะไรมากอะรถถังมันแทงป้อมได้นาน
The <laughs> this is yeah, this is a very
นี่ฮะ ต้องกด cleanse เลยฮะอลิสตาอ้อมมาทางด้านหลัง ฝั่ง T1 เนี่ยเป็นทีมแบบว่า engage เข้าไป คือบังคับแหละแม่งคือบังคับให้พุ่งเข้าไปข้างหน้าพุ่งเข้าไปออใส่ฝั่งตรงข้ามอะ แต่ฝั่งของ Gen.G ดูจาก draft นะสามารถเล่นได้ทั้งแบบจะเข้าก็ได้หรือว่าจะออกก็ได้มีมอคายอย่างเงี้ยสามารถใช้เปิดได้หรือว่าใช้ในการตั้งรับได้อะ ยืดหยุ่นกว่านะสำหรับผม พอถ้าดูจากฝั่ง T1 นี่คือแบบบังคับเข้าเลยอะเร็วอย่างเงี้ยมันจะมาเล่นแบบ ป้องกันมันก็ไม่ใช่ปะเออมันต้องเข้าอย่างเดียวแล้วมีใครสาด้วย ก็ต้องดูใน team fight อะผมว่า fight แรกแบบ ห้าห้า แรกเนี่ย ชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะชี้ว่าทีมไหนชนะแพ้ได้เลยผมว่า เร็วว่าเดินมาข้างล่างนะ มีกับป๊อปปี้มาด้วยฮะ stun ใส่อลิสตาไปแล้วเป็น T1 ที่ตัดสินใจเปิดมังกรนะน่าจะได้ไปมังกรตัวแรกอะมังกรไฟไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แฟดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ mid lane นะก็มอคายตัดแฟดมาได้แต่ว่า gank ต่อไม่ได้ฮะแฟดขึ้นพอดีเลยก็เพราะว่าป๊อปปี้เนี่ยแหละไปเดินหาข่าวเดินหาอะไรให้ฮะก็เลยไม่โดน gank ฮะอาเซีย และเร็วจังหวะนี้เดินไล่โยเน่ไปโยเน่กด skill E เพื่อหลบ stun ของเร็วอะ และเร็วก็ต้องกระโดดหนีออกมา T one ตัดสินใจเปิด Rift อะเพราะว่าเร็วเดินมาด้วยก็เลยเปิด Rift เลยดีกว่าเนาะแต่ว่าอาเฟเนี่ยเป็นปืนกงจักรนะ อาจจะถ่ายเพจล่างได้เพจสองเพจเลยนะผมว่าเดี๋ยวดูกันนะ Gen.G เนี่ยอยากปล่อยอยู่แล้วเออให้ให้ให้อาเฟเอาเพจแล้วก็อลิสตามายืนค้ำๆให้ไคสะถอยออกไปฮะเร็วต้องรีบกลับมาเลยนะเพราะว่าเฟเป็นปืนกงจักรอะนี่ฮะเรียบร้อย จังหวะนี้โคตร fail
Could try to make a play himself.
เสียไปสองเพจจริงๆด้วย นั่นแหละเอาเฟปืนกงจักรในแม่งไถเพจแบบระเบิดอะโอ้โหแล้วมอคายเข้ามา invade red ไปด้วยอะ โอ้เสียเยอะอยู่เหมือนกันนะจังหวะนี้ เสียเพจให้อาเฟไปอะ อาเฟเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องการเพจ เป็น carry ที่ต้องการเพจมากๆคือตัวอื่นก็ต้องการเว้ยแต่ว่าถ้าอาเฟได้อะ
Presence.
มันจะได้ item ชิ้นแรกเร็วแล้วมันจะเล่นได้แบบเร็วอ่ะมันจะทำให้เพื่อนเล่นแบบเร็วเกมเร็วขึ้น แต่ป๊อปปี้ก็ได้ Rift ไปนะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมีการเล่น Rift หรือเปล่าที่ไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย Gen.G เนี่ยดันรัวๆเลยนะ ทุกเลนเลยดันสู้ได้แล้วก็ไม่ได้เสียเพจอะไรไป ถ้าป๊อปปี้จะมาปล่อยเพจเนี่ยมันก็อาจจะ แค่ปล่อยเอาตังค์อ่ะไม่ได้ปล่อยเพื่อเอาป้อม ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ สิบนาทีแรกนะผมว่า Gen.G เล่นเลนได้แบบดีกว่าเยอะเลย เออเล่นเลนแบบ แข็งมากแข็งเป๊กเลย นะแล้วก็มีมอลไคเดินมาที่เลนล่างครับป๊อปปี้เดินผ่าน control ward มามอลไคอ้อมมาทางด้านหลังอลิสตาเข้ามาเปิดพร้อมกับ ulti ของอัฟเฟนะ มีลากไม้เข้ามาใครสารรับ skill ของมอลไคให้แล้วก็กด cleanse ให้เพื่อนนะ ว้าว สวยงามไฟนี้เล่นดีไม่มีอะไร
Not work out here onto Guma and Keria.
จะดันต่อแล้วปล่อย Rift ก็ไม่แย่ โอ้แล้ว top lane นะจะมีการได้กันแล้วแจ็คเสียแฟดไปฮะเพราะนั่นเดี๋ยวจะโดน knock up นะ อู้ปล่อย Rift ที่เลนล่างฮะปล่อยห่างๆป้อมนะเพื่อให้ตีเพจออกก่อนสักเพจสองเพจนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่กลับมามายืนรับไว้ได้ อู้ปล่อยเพจเอาตั้งอย่างเดียวอะ มังกรตัวที่สองเกิดนะเป็นมังกรดินนะ Gen.G ก็เดินมาปักวงปักวอร์ดไว้ฮะส่วนโยเน่ก็เดินมาใกล้แล้วจะ fight กันเลยเหรอ
You really need to
ผมว่าจะแค่โซนๆนะจะไม่ได้มี fight ใหญ่อะไรนะป๊อปปี้ตัดสินใจเปิดเป็นที่เรียบร้อยฮะมอไคกำลังมาโยเน่กำลังมานะ อาเซียก็ถ่ายเพจที่เลนกลางไปฮะแล้วมีเคนซันเต้มาด้วยฮะจังหวะนี้ปล่อยฮะ ปล่อยฝั่งตรงข้ามเยอะแล้วก็คุมพื้นที่ได้น่ากลัวกว่าเยอะเลยฮะ
Take this one down. Okay, here comes Keria. He has level six.
จะ fight เหรอ
Go for it, but Delight, he's playing Alistar and Arel. He's just
ยากอะยากยากยาก
his owner, gonna keep his verdict.
คือมังกรตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงดูเหมือนจะแพ้แต่ว่าความรู้สึกแม่งบอกว่า T1 จะแพ้ถ้า fight อะ เพราะว่าการยืนการอะไรของฝั่ง Gen.G เนี่ยดูแบบยืนมุมที่ดีกว่าเยอะเลยเออ ก็ปล่อยไปได้ฮะนักแข่งเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบ fight นี้แม่งจะแพ้หรือจะชนะความรู้สึกแม่งจะบอกเลยถ้าแพ้ก็คือจะไม่ fight ต้องแบบค่อนข้างมั่นใจถึงจะ fight มอคายเดินไปที่เลนบนพร้อมกับอาริสตานะ Rift ตัวที่สองกำลังจะเกิดในอีกหนึ่งนาทีฮะแล้วแจ็คเดินมา face check แบบนี้ตัวเองไม่มีแฟลชนะ โอ้โดน chain ซี ซีแบบรัวๆเลยฮะ กด ulti ไป พยายามที่จะตีแล้วถึกมากๆนะ กด E stun โดนไปแต่ว่ามีอาเฟมากระโดดใส่อาเฟไปแล้วก็แตกพ่ายไปฮะเป็นฝั่งตรงข้ามที่กล้ามเนื้อสามตัวนะ chain ซี ซีกันไม่หยุด นิ่งไปไม่มีแฟดด้วยเมื่อกี้นี้ ผลของการเสียแฟดตอนยืนเลนเห็นปะแม่งทำให้ตายได้อะถ้าจังหวะนี้มีแฟดก็คือไม่ตาย แฟดกระโดดรอดชิวๆ พอเสียแฟดปุ๊บเสียชีวิตเสียป้อมเสีย Impact นึกว่าแค่เสียแฟดอะ เวลาแข่งอะเกมแข่งอะแค่เสีย flash flash เดียวอะ แม่งส่งผลยาวได้เลย แต่ T one นะก็ไม่ยอมนะมาถ่ายป้อมกลางคืนนะ มาดู replay กันนะเป็น top lane จังหวะนี้เนี่ยไม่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 ได้ทันระวังตัวว่าอลิสตาจะมาด้วย คือถ้าเจอแค่เบลคายเนี่ยมันก็รอดได้ อันนี้มีอลิสตามาด้วยฮะ
That way, as Zeus gets caught here, the
แล้วดูอะ
this ult from Peanut as well to root him into place is really good. And then they see the rotation over
สู้ไม่ได้
like we can get
damage ไม่มี คนน้อยกว่า
continue to fight, play.
สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ ก็ยังทรงๆอยู่อะยังไม่มีอะไร น่าจะไปวัดมังกรตัวต่อไปหรือว่าตัวที่สี่เนี่ยแหละ ผมว่าน่าจะน่าจะเริ่ม
In the top side.
เห็นเห็นแววละ
They
เออ
got so much money uh, out
เกม MOBA แม่งเป็นอย่างนี้ทุกเกมเลยนะแม่งฟาร์มอย่างเดียวเลยอะ Dota ก็เหมือนกัน ช่วงนี้ก็ดู Dota บ่อย Dota นี่ก็คือฟาร์มยับยับนะ แต่ว่าเวลาดู Dota รู้สึกว่าจะสนุกกว่าดูลีกนะ
Doing at this
skill หรือว่าตัวละครเนี่ยรู้สึกว่ามีมิติมากกว่า
because of that Chemtech Soul. I mean, Chovy's just parked himself in the bottom side. Looks like Keria
เร็วว่าเดินมาที่เลนล่างนะ เหมือนจะปล่อยลิฟอะ หมายถึงว่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามมาไปแล้วโยเน่กด ulti รอดไม่มีใครบังอะจังหวะนี้ได้ป้อมไปอย่างเดียวนะ แต่ว่า ไม่ได้ฆ่าโยเน่ไปอะ
Necessarily.
มังกรตัวที่ สามกำลังจะเกิดนะเป็นมังกรเคมเทคเกมนี้เป็นโซเคมเทคนะแล้วเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเคมเทคมังกรก็ไม่ได้พลังอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าฝั่งของ
Kind of an awkward one because
Gen.G ได้เนี่ยได้โซไปเนี่ยค่อนข้างที่จะพลัง ส่วนฝั่ง T one ได้ผมว่ารู้สึกเฉยๆนะ Gen.G เป็นกล้ามเนื้อแล้วไอ้มังกรเคมเทคหาเนี่ยแม่งโหดเวลาเลือด low อะ
He's going to build Even Shroud again. I hope not. I don't think it makes sense in this case.
fight ครั้งนี้ผม
I don't, I don't think it's the way, but you know, it'll make him tanky. There's still triple threat here on the side.
ผมชอบ Gen.G ว่ะยังไงก็รู้สึกว่า Gen.G น่าจะดูดีกว่า ไม่รู้ดิ ทุกอย่างเหมือนกันนะ ทุกอย่างพอๆกันแต่ผมรู้สึกว่าชอบ Gen.G มากกว่า fight นี้
Chemtech Drake. It is
แจ็คอ้อมมาอยู่ทางด้านหลังนะอลิสตาก็ไปโซนๆแจ็คไว้ฮะรอหม่งกระเด็นออกไปนะ ปืนของอาเฟก็เป็นขาวแดงอะ แล้วตัดใจเปิดใส่แจ็คก่อนนะ ตัดเลือดแจ็คกระโดดใส่เข้าไปแบบนี้พร้อมกับโดนเอ็กซอร์นะเรียบร้อยแล้วกดซอฟวะ เพื่อยื้อเวลานะ แล้วก็เคซันเต้ก็มาจังหวะนี้trade top กับ top ไปนะ แล้ว ulti ของโยเน่เข้ามาโดนป๊อปปี้ไปอาเฟ ulti โดนเยอะมากๆเมื่อกี้นี้ มาเจ้า
It's enough as he's going to get away with
โยเน่แฟดมาไล่แทงใส่อาเซียฆ่าอาเซียไปได้แล้วอาเฟยิงใส่ป๊อปปี้ฆ่าป๊อปปี้ไปได้อีก
T one on the Chemtech Dragon.
ห้าพัน damage
On the Aphelios.
fight เดียว damage ห้าพัน
Down the doubters
ใครสา damage หกร้อย
at the beginning of the fight.
เห็นหรือยังความต่างของ carry
And man,
fight แบบแป๊บเดียวอะ
decent for T one before this, but
ปุ๊บ เรียบร้อยเลย ดู replay กันนะ
the advantage for Gen.G
เป็นแจ็คนะที่พยายามที่จะมายื้อข้างหลังไว้ฮะ จังหวะนี้เนี่ย trade top กับ top ถูกต้องแล้วแม่งโอเคละ เห็นปะเคซันเต้ก็เดินเข้ามาคุกวงในอะไรเงี้ย trade top กับ top กันไปนี่ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าเร็วเสีย ulti หรอเมื่อกี้นี้
Die, but he does a lot more here to buy space.
อลิสตาแฟดมา knock up โดนไป สาม ตัว อาเฟเป็นปืนกองจักรอะ
Goma, it's flashing the wall.
Rookie of the Year says, I'm going to the
อลิสตาเล่นดี
I got M V P last time.
ดูลิซ่านะ โบ๊ะน้องอัพโดนไปสามตัว
Always the positioning, Valdez. The positioning of this man.
ไฟเดียวเปลี่ยนแล้วแล้วเร็วเสีย ulti ฆ่าเคซันเต้ไปด้วยไงประเด็นน่ะ
Uh, I mean, there's nothing else to say. I mean, just wait for the perfect moment.
โบ๊ะ หวานหวานเลยจังหวะนี้เอ็ดไป
Q. Trial, by the way.
ไม่รู้ดิแต่ผมรู้สึกว่า draft ของ Gen.G ดูดีกว่าเยอะเลยอะ
Up from that last fight.
ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าแม่งแม่งดูดีกว่าไม่ว่าจะเล่นเกมแบบไหนอะ
This much.
เออเพราะอย่างที่ผมบอก Gen.G มันเล่นได้แบบยืดหยุ่นนะนึกออกปะจะเข้าก็ได้เมื่อกี้อลิสตาก็เข้าไปเปิดถูกปะหรือว่าจะเล่นแบบรับก็ได้โหม่งแจ็คออกอะไรเงี้ยอลิสตาตัวเดียวนี่คือแบบ พ่อทุกสถาบันอะ ส่วนฝั่ง T1 เนี่ยบังคับเปิดอย่างเดียวเลยเว้ยต้องเปิดเท่านั้นเล่นใครไม่ได้เล่นใครไม่ work เนื้อปะใครสาจะมาเล่นใครตีตัวแท้งตีเมื่อไหร่จะตายอะ
The damage here on the Baron a little bit.
เมาใครอะเปิดบอลลอนแล้วก็ ulti โซนออกมานะแล้วก็ให้ป๊อปปี้เข้ามาคุกวงในเผื่อจะล้านได้แต่ว่าล้านไม่ได้อาจารย์เข้าไป stun โดนไปห้าตัวคุณพระอาเซียผลักออกไปโดนไปนิดเดียวเองอะ damage ไม่มี fight นี้ โอเค ใครสาได้ shutdown เฟรมอะว่าได้ไปตัวเดียว
As Zeus, it looks like he's dead as well.
ไวกว่าที่คิดเกมนี้ damage ไม่มีเลยเว้ยแล้วยิ่งเป็นอาเซียด้วยอาเซียของชิ้นเดียวเองอะ damage แม่งไม่มีอยู่แล้วอะ คือจะปล่อยฟาร์มไปก็คือไม่ดีเนาะฝั่งตรงข้ามเป็นอาเฟโยเน่อะไรเงี้ย ฟาร์มไปก็คือไม่ดีอะอาเซียมันเป็นตัว late ก็จริงเว้ยแต่มันก็ไม่ได้ late แบบที่ขนาดจะหนึ่งเก้าได้อะ แม่งเป็นตัว late ที่มันแบบก็ต้องเล่นกับเพื่อนด้วยอะ
Even wins here through the
มาดู fight กันอีกรอบอะ
And Delight's already got this fight disjointed.
T1 นี่คือแบบทำดีมากเลยนะทำดีแบบมากๆเลยเว้ย
Too late.
ดูอะเร็วรวบไปสี่แจ็ค stun อีกห้า
Decent amount of damage coming through from Zeus.
อาเซียจะไปผ่านแต่ว่าโดนน้อยมากทำไมไม่รู้
And you don't have enough damage at this stage when you're behind to actually follow up on those big engages, and the turnaround with Peanut, with Chovy is enough. And once again, Peyz going to
คือเร็ว ulti แบบโดนสี่ตัวแจ็ค stun ห้าตัวแต่ว่า แพ้ fight อ่ะคือแม่งจบแล้วเว้ย
And a crit cloak, just
เออ
bonus, you know, like <laughs> one control ward is
fight มังกรอ่ะ fight มังกรตัวก่อนหน้านี้แหละน่าจะเล่นกันไม่ดี
He's done everything else. Control wards
เร็วไม่น่าเสีย ulti ผมว่า
You put them in the inventory to show your opponents.
ถ้ามี ulti อาจจะมีได้ลุ้นนะพอเสีย ulti ไปแล้วรู้สึกว่า fight ยังไงก็แพ้ fight ก่อนหน้าพอแพ้ fight fight หนึ่งอ่ะ แม่งแพ้ยาวเลยเว้ย League of Legends เป็นเกมอย่างนี้นะ
Position here in this fight.
เวลาแบบเกาหลีเจอกันอ่ะ
It's gonna take a miracle.
ถ้าใครแพ้ fight ใหญ่ก่อน fight แรกอ่ะคือจบเลย กลับมายากมาก Gen.G ใช้ buff Baron แล้วก็ให้โยเน่ไป split ส่วนอาเซียก็ฟาร์มได้ item ชิ้นที่สองอ่ะน่าจะแค่สองชิ้นละแล้วก็ต้อง fight รัวๆละ น่าจะไม่ไม่สามารถไปสามชิ้นสี่ชิ้นได้ละ
For Gen G, they're six thousand ahead.
โอเคเสียได้ชิ้นที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยครับปล่อย inhib ล่างแล้วก็มาการ inhib กลางอะ inhib กลางสำคัญมาก
This one.
แล้วมันเป็นอาเซียแบบมงกุฎด้วยอะ damage คือแบบช้ามากเลย
The damage coming in onto Doran.
มีการ fight เกิดขึ้นนะ
Pretty deep for this one.
แต่เต้กด ulti แล้วก็ออกมาก่อนนะ
He's just like, man,
fight ดูไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยพร้อมก็ถอยออกมาก่อน
Aaron
น่าจะต้องปล่อย inhib ล่างอะแล้วก็ไปการกลางแทน แล้วก็ปล่อยมังกรด้วย ปล่อยทุกอย่างนะตอนนี้แค่รักษา Nexus ไว้ที่เหลือปล่อยให้หมด
As you mentioned, something about this game was
ตอนนี้เฟยของสามชิ้นนะไคสะของสองชิ้นครึ่ง item ก็ไม่ได้ห่างกันมาก
right?
ชิ้นเดียวประมาณ
Waiting throughout this entire playoff season.
ส่วนอาเซีย item สองชิ้นเท่าโยเน่นะ แต่ว่า
Uh, you know, I thought Peyz, like,
mythic เป็นมงกุฎอะ
so good. He's not showing his true self.
damage แม่งดูหายไปเยอะมากเลย
You know what? Like, the rest of the
เออถ้าเป็นหน้ากากหรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นอะ
there to, to
ผมรู้สึกว่า damage น่าจะโอเคแต่พอเป็นมงกุฎได้มัน
out the Aphelios for game five.
เล่นเกมตามยากมากเลยแม่งถึกก็จริงนะ แต่ว่า
I saw that one.
damage ไม่มีอะเล่นเกมตามยากมาก
Played it in game one. Gonna look to
ต้องพึ่งไคสาอย่างเดียว แล้วก็ต้องรอไคสาประมาณสามชิ้นอะ
but
ไคสาสามชิ้นได้ลุ้นอยู่อะสองชิ้นยังยากอยู่ ถ้าสามชิ้นอะพอได้ลุ้น
right now, let's say.
Inhib is the one
top lane ก็เป็นเคซันเต้เจอแจ็ค เคซันเต้ก็ตัวใหม่กว่าเยอะเลยฮะ
set up for another.
แจ็คนี่คือแบบเก่ากึก
And
นะ
at least if T one get that same
ดูแบบเคซันเต้โหดกว่าเยอะเลย
round, they'll have a do it.
Gen.G อาจจะรอได้หลอดแล้วก็ไม่ก็รอบอลลอนรอมังกรตัวที่สี่ของฝั่งเขา
Kill us. Situation
เนาะรอเฟได้หลอดนี่ก็สบายๆแล้ว
this feels
คือเล่นช้าๆได้อะค่อยๆเล่นไปรอ object รออะไรเงี้ยเล่นได้ หรือว่าจะเล่นแบบรีบๆไปเลยก็ได้ คือเล่นได้หมดแล้วตอนนี้เพราะว่าเกิดนำปิดป้อมมาป้อมนอกออกเรื่อย
Allow everybody to do extra damage. Now
แล้วก็ให้เฟกลับบ้านไปเอา Lord fight Baron อีกรอบนึงก็คือเรียบร้อยละ
it's Peyz, right? So
T one กลับมายากมากอะ
the extra resistances,
ยากมาก
legendary, you can
คือ fight ก่อนหน้าแม่งทำให้เห็นแล้วว่าแบบ
rest of the, your team.
draft สู้ไม่ได้อะ
And uh, we also
เนาะต่อให้จะ stun ห้ารวบสี่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดู fight ไม่ได้
third question, and they have
wave บน wave ล่างดันเข้าไปละ
Yeah, th- I mean, this is starting to stack up now. Like, Zeus did his due diligence.
teleport มาตอนนี้
I love how Gen G just delay.
T one ต้องกลับไปกันนะ
They let the minions do the work. Chovy gonna teleport back in here with
หรือว่าต้องเปิด fight เลยอะ
back as well.
เปิดก็ดูยากอยู่วะอู้แล้วอลิสตาเป็นฝ่ายเปิดแทนนะ แล้วดันป๊อปปี้เข้ามานะ ตัดป่าได้ก่อน fight object ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วแจ็คออกมาทางด้านหลังนะ พยายามที่จะไล่ตีโยเน่ฮะเอาเฟมิจีเอนะ เสียเข้ามาคุกวงในแต่ว่าทำอะไรไปไม่ได้ฮะแล้วแจ็ค stun โดนไปสามตัว อาเซียอยู่ไหน แตกพ่ายไปแล้ว จี จี เป็นที่เรียบร้อยครับเกมนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ